ไม่ได้มีเรื่องอื่นนอกเหนือจากเรื่องของภาวะผู้นำเลย นะครับและการดูแลผู้ใต้บัญชา ในวันนั้นที่ผมไปเนี่ยตั้งแต่ปากทางถนนเพชรเกษมนะ
ใช่ครับ
ที่เข้าไปถึงวงเวียนแล้วไปถึงเลี้ยวซ้ายไปข้ามสะพานไปที่โรงพักหาดใหญ่เนี่ยประมาณสัก
สองกิโลครับ
สองกิโลเนี่ยใช้เวลาสี่ชั่วโมงครับ ผม มีคนบอกให้ผมกลับเถอะเดี๋ยวมืดผมบอกไม่ได้มาแล้วอยากเจอลูกน้องเอ่อแต่เตรียมอาหารไปเยอะอันนี้พูดเรื่องจริงเลยว่าเตรียมอาหารไปสองลำเรือ ในระหว่างทางก็เจอพี่น้องประชาชน ซึ่งเราก็ ต้องให้ครับประชาชนก็ต้องมาก่อนใช่ไหมครับก็ให้ให้ประชาชนไปสุดท้ายไปถึงแฟลตตำรวจไม่เหลือเลย หมด แต่เราต้องไปเห็นด้วยตานะครับไปเห็นด้วยตาแต่ตัวผู้กำกับเองเนี่ยไม่ได้อยู่ในพื้นที่ แล้วก็ไปอยู่ในพื้นที่ที่ น้ำไม่ท่วม ผมเองก็คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องความรับผิดชอบของผู้บัญชา ท่านอาจจะทำงานครับแต่ว่าในภาวะเช่นนี้เนี่ย ถ้าเป็นผมผมจะอยู่กับผู้ใต้บัญชา ถ้าอยู่บนแฟลตติดน้ำก็ต้องอยู่บนแฟลตด้วยกันนะครับแล้วก็ผู้ใต้บัญชาเนี่ยอยู่บนแฟลตลงมาไม่ได้เลย น้ำสูงประมาณสามเมตรครับ แล้วผมเองก็ต้องได้แต่ตะโกนให้กำลังใจและสั่งว่าคืนนี้ อาหารน้ำต้องถึงตำรวจด้วย แล้วก็พ่วงไปด้วยว่าให้ทำเพิ่มไปอีกเท่าหนึ่งเพื่อในระหว่างทางเนี่ยแจกจ่ายประชาชนด้วยในวันนั้นสี่ทุ่มครึ่งถึงห้าทุ่ม ที่ผมกลับมาแล้วก็ได้รับรายงานว่านำอาหารไปแจกจ่ายทั้งประชาชนและตำรวจได้นะครับ เอ่อ ผมก็มีคำถามว่าถ้าผมไม่ไปตำรวจจะได้กินข้าวไหม ผมก็เลยคิดว่า ต้องมีความรับผิดชอบเป็นผู้นำต้องมีความรับผิดชอบ ต้องดูแลผู้ใต้บัญชา ถ้าดูแลไม่ได้